มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการก่อสร้างโกดังเก็บสินค้าและท่าเทียบเรือบ้านโพลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ชาวบ้านในบริเวณที่กำลังมีการก่อสร้างเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อม และกำลังทำการฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่อนุมัติให้เอกชนเข้าไปพัฒนาโครงการนี้ในบริเวณที่ชาวบ้านอาศัยอยู่นะคะ โดยระบุว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการทำประชาพิจารณ์ ไม่เคยดึงชาวบ้านเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และกังวลว่าจะเกิดมลภาวะเกิดมลพิษตามมา และจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในวงกว้างค่ะ ขณะนี้ได้ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองแล้วเพื่อให้สั่งเพิกถอนโครงการนี้ ติดตามรายงานจากคุณสถาพรด่านคุณทศค่ะ
แผนผังโครงการโกดังเก็บสินค้าและท่าเรือขนถ่ายสินค้าของบริษัท Eastern ที พี เค Capital จำกัด ถูกนำมาเผยแพร่ในเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของชาวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ เพราะเห็นว่าอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง การฟ้องศาลปกครองเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตโครงการนี้เป็นประเด็นสำคัญที่นักวิชาการด้านกฎหมายและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิชุมชนหยิบยกขึ้นมาทำความเข้าใจกับชาวบ้าน โดยเฉพาะการรวบรวมรายชื่อชาวอำเภอบ้านโพที่ไม่เห็นด้วย สิบหก รายชื่อ เป็นโจทยื่นฟ้องผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาฉะเชิงเทรา และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามจันทร์ ในฐานะที่เป็นผู้ออกใบอนุญาตให้บริษัทเอกชนเข้ามาดำเนินโครงการ โดยไม่ผ่านขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์ รวมถึงไม่มีการทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ มาประกอบการพิจารณา ทั้งที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยท่าเรือจำนวน หก ท่า และอาคารขนาดใหญ่ สามสิบห้า อาคาร ทั้งนี้ระเบียบการทำ อี ไอ เอ ของท่าเรือกำหนดให้ท่าเรือที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน ตารางเมตรขึ้นไป จะต้องมีการทำ อี ไอ เอ ก่อนอนุญาต แต่เมื่อศึกษารายละเอียดในแผนผังโครงการนี้ก็พบว่า ท่าเทียบเรือแต่ละท่ามีขนาดไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องทำ อี ไอ เอ โดยกำหนดเป็นท่าละ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรจำนวน สี่ ท่า และ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตรจำนวน สอง ท่า แม้ผู้ประกอบการจะอ้างว่าขนาดของอาคารและท่าเทียบเรืออยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการตามที่ผู้คัดค้านกล่าวถึง แต่ด้วยระยะของท่าเทียบเรืออยู่ห่างกันไม่มากนัก เสียงในเวทีส่วนใหญ่จึงเห็นตรงกันว่า โครงการนี้ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเลี่ยงทำ อี ไอ เอ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ
คือโดยสภาพแล้วมันเป็นโครงการเดียวกันทั้งหมดนะโครงการเดียวกันซึ่งมีลักษณะขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะมีถนนเดียวกันเจ้าของรายเดียวกันใช้อุปกรณ์ ถนน ที่เดียวกันนะตลอดนะแต่ว่ามีการซอยย่อยโครงการออกไปนะซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันมีเจตนาที่เราให้เห็นว่าน่าจะเชื่อได้ว่าเพื่อที่จะหลบในการทำ อี เอ อันนี้ก็เป็นฐานอันหนึ่งที่สำคัญในการฟ้องคดีนี้เลย
<laughs> ความเห็นจากผู้ฟ้องคดีที่เชื่อว่าบริษัทเอกชนดำเนินโครงการโดยเลี่ยงกฎหมาย นำไปสู่การตั้งคำถามจากนักวิชาการด้านกฎหมายถึงหลักเกณฑ์การพิจารณาออกใบอนุญาตสิ่งล่วงล้ำลำแม่น้ำของกรมเจ้าท่าและใบอนุญาตสร้างอาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลสนามจันทร์ อีกทั้งยังมองว่าการดำเนินการของทั้งสองหน่วยงานยังเสี่ยงต่อการถูกบริษัทเอกชนยื่นฟ้องหากศาลปกครองมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาต
พอสมมติว่าศาลปกครองเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างของกรมเจ้าท่าขึ้นมาเนี่ยเอกชนก็มีสิทธิ์มากนะครับที่มาฟ้องกรมเจ้าท่า สุดท้ายมันกลับมาที่ท่านอยู่ดีอ่ะนั้นเนี่ย เรา ควรจะเห็นในภาพที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าดูแค่ตัวโครงการโครงการเดียวต้องดูด้วยโครงการที่มาขอเนี่ย มันไปต่อกับโครงการมันมันจบในตัวหรือเปล่าหรือจริงๆมันแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ซึ่งมันเกินกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร
ทีมข่าวไทย พี บี เอส เดินทางไปที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หกในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อสอบถามถึงเหตุผลในการออกใบอนุญาต แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังไม่สะดวกที่จะเปิดเผยข้อมูลในขณะนี้เนื่องจากต้องได้รับการเห็นชอบจากอธิบดีกรมเจ้าท่า วันต่อมาทีมข่าวกลับมาที่อำเภอบ้านโพอีกครั้งเพื่อไปสอบถามเจ้าหน้าที่อบต.สนามจันทร์ในประเด็นเดียวกัน ซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงว่าการออกใบอนุญาตเป็นไปตามพื้นฐานของอำนาจทางกฎหมาย
คือเราก็ดูไปตามประเด็นข้อกฎหมายให้ไว้ถ้าตรงไหนที่มัน ไม่มีข้อกฎหมายกำหนดถ้าเราจะไปกำหนดเองมันก็จะอาจจะเหมือนกับว่าถูกมองว่าเราไปไปกลั่นแกล้งผู้ประกอบการหรือผู้ที่ที่จะมาขออนุญาต เราคือการปฏิบัติหน้าที่เราก็ต้องอยู่ในพื้นฐานที่กฎหมายให้อำนาจหน้าที่รองรับไว้เท่านั้น
โครงการโกดังเก็บสินค้าและท่าเทียบเรือบ้านโพเริ่มกระบวนการขออนุญาตตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้รับการพิจารณาออกใบอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างในวันที่ เก้า สิงหาคมในปีเดียวกัน รวมระยะเวลา สามสิบสี่ วัน ปัจจุบันผู้ประกอบการเริ่มเข้ามาก่อสร้างอาคารบางส่วนแล้ว ท่ามกลางกระแสคัดค้านของชาวบ้านส่วนหนึ่งจนนำไปสู่การยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองในจังหวัดระยองขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตทั้งหมดโดยศาลได้เรียกไต่สวนผู้ถูกฟ้องคดีไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการดำเนินการครั้งนี้ผู้ฟ้องคดีได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการดำเนินโครงการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา สถาพรด่านขุนทด ThaiPBS รายงาน
ความ